สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการปักเมล็ดนะครับ พรีเซนเตอร์เป็นหมูน้อย
ร้อยดีละ
<laughs> อ่า คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ หลังจากที่เอาออกมาจากตู้เย็นประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมเพาะบ่ายสาม ผมก็เอาออกมาประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวาน ตัวนี้เป็นคลิปที่สาม งอกดีมากนะครับ อุปกรณ์ที่จะปักเมล็ดก็มีฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำแบบสำเร็จ แบบสำเร็จนะครับ แล้วก็ถาด ถาดเพาะเมล็ด นางแบบเพาะ มีถาดเพาะเมล็ดนะครับ
ค่ะ
วิธีทำก็คือ อ่า เริ่มได้ครับ วิธีทำ
ฉีก
เราก็ฉีกขอบออกก่อนนะครับ ฉีกขอบฟองน้ำออกก่อน เพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกิน อุปกรณ์ก็มีถาดนะครับ ถาดเพาะเมล็ดแล้วก็ฟองน้ำสำเร็จนะครับ เราไม่ต้องไปเจาะนะครับ เอาอย่างละบัน แล้วก็มีไม้ ไม้จิ้มฟัน หรือใครจะใช้แหนบก็ได้นะครับ ใครถนัด แล้วแต่ความถนัดของใคร แต่ละคน แล้วก็ ตักน้ำนะครับ มานวดฟองน้ำก่อน ไล่อากาศก่อน เทน้ำใส่ให้เต็มนะครับ พอ จากนั้นก็ ดึงฟองน้ำ นวดลงไปครับ แรงๆเลยนะครับ ไม่เป็นไร กดไม่ให้มันเห็นสีขาวๆนะครับ ให้ฟองน้ำมัน ชุ่มน้ำนะครับ อุ้มน้ำไว้ พอแล้วไม่ต้องพลิกดอก
เพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์ เพื่อความมั่วนิ่ม กดไปเรื่อยๆนะครับ พอเรารู้สึกได้ว่าฟองน้ำ
บวก
ดูดซึมน้ำได้ดีแล้วก็ เขาจะมีช่องนะครับ ดูสังเกตได้ จะมีช่องฟองน้ำ แค่นี้นะครับพอ น้ำในถาดก็จะอยู่ประมาณ สามส่วนของฟองน้ำนะครับ เราใส่แค่นี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าใส่ไปเยอะแล้วมันจะปักเมล็ดยาก เราปักเมล็ดเสร็จเราค่อยใส่เพิ่มนะครับน้ำ เริ่มได้ วิธีทำก็คืออ่า เกี่ยวเมล็ดนะครับเลือกเอาเฉพาะเมล็ดที่งอกนะครับที่มีรากขาวๆยาวๆนะครับ
แหนบอยู่ไสล่ะ แหนบ
เดี๋ยวพรีเซนเตอร์ผมจะใช้แหนบนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ใช้แหนบใช้ forceps ก็ได้นะครับ คนมือเบาๆหน่อยก็ใช้แหนบก็ได้ครับจะได้เร็ว เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ อ่าวิธีการทำนะครับต่อนะครับ เราก็ใช้แหนบนะครับคีบเบาๆ อ่า เราก็ปักมันจะมีช่องของเขานะครับช่องกากบาท ปักให้รากลงให้สนิทเลยนะครับ ให้เหลือแต่เปลือกนะครับ ให้เหลือแต่เปลือกใบ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจน จนหมดต้นกล้าเนี่ยครับ อันนี้มืออาชีพมากครับไวมาก สามต้นต่อห้านาที ใช้สองมือก็ได้นะครับ ใช้แหนบคีบเบาๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับคลิปแรกก็คือใส่ตู้เย็น ยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือหนึ่งวัน พอหลังออกจากตู้เย็นก็เอามาวางไว้ข้างนอกธรรมดานะครับ อีกหนึ่งวันไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องปิดฝาไม่ต้องคลุมผ้านะครับเอาตั้งไว้เฉยๆ พอจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับทำไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ ต่อนะครับ เมื่อเราปักเมล็ดเสร็จนะครับ แล้วก็ น้ำราดนะครับน้ำราดได้เลยนะครับ ราดเบาๆ ให้ฟองน้ำมันลอยขึ้นนิดๆนะครับ ราดได้นะครับไม่เป็นไร ฟองน้ำก็จะชุ่มน้ำ แล้วเราก็จะนำออกไป ตากแดด ที่โรงอนุบาลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าผมเอาไว้จุดไหน อ่ามาต่อนะครับ ต่อจากปักเมล็ด ลงฟองน้ำเสร็จหมดแล้วนะครับ จะพามาดูโรงอนุบาลที่ผมอนุบาลต้นกล้าไว้นะครับ อ่าดูนะครับ ผมจะใส่น้ำเยอะนะครับ ให้ฟองน้ำมันลอยน้ำเลยนะครับ ถาดก็สูงนะครับ ให้ดูสังเกต ใส่น้ำเยอะๆเลยนะครับ ใส่น้ำเยอะๆได้เลย ไม่ต้องกลัวฟองน้ำจมนะครับ เขาไม่จม กดดูนะครับ อ่า จิ้มจิ้มให้หน้าฟองน้ำมันชุ่มนะครับ ถ้าหน้าฟองน้ำมันชุ่มมาต้นกล้าเราจะอยู่ได้ทั้งวัน เดี๋ยวจะให้ดู โรงเรือนอนุบาลนะครับ ผมจะทิ้งไว้แบบนี้เลยทั้งวันนะครับ ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ข้างบนจะเป็นสแลนนะครับ สแลนไม่ต้องกางเยอะนะครับ กางไว้นิดเดียวนะครับ อ่ากางไว้นิดเดียว ตอนเช้าแดดมันจะเข้าข้างหลังนะครับ แดดจะขึ้นมาข้างหลัง และตอนเที่ยงมันจะติดสแลนนะครับ จะช่วยพรางแสงให้ต้นกล้าเรายังเด็กอยู่ แล้วก็ตอนบ่ายเขาจะส่องมาอีกที ฝั่งด้านหลังผมนะครับ ให้ดูโรงเรือนนะครับ การอนุบาลต้นกล้าจะทำแบบนี้ไว้ตลอดนะครับ ไม่ต้องเก็บนะครับ ไม่ต้องเก็บ ในถาดเนี้ยต้นกล้าอายุประมาณ ถ้าเรานับวันงอกเมล็ดก็นับไปเลย เริ่มวันที่หนึ่งเลยก็ได้ครับ เริ่มวันที่หนึ่งวันนี้ อีกประมาณสี่ถึงห้าวัน เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ถ้าใครไม่มีโรงเรือนเราก็ใช้สแลนก็ได้ครับ หรือจะมีโต๊ะ โต๊ะตั้งไว้แล้วก็เอาสแลนขึงนะครับ สแลนขึงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเก็บเข้าเก็บออกนะครับ เราก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้นะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ อนุบาลไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะพอเข้าใจนะครับ โรงเรือนหลังคาก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับ พลาสติกใสร้อยห้าสิบไมครอนความหนา ข้างล่างจะเป็นมุ้งเขียว ปกติผมไม่ใช้สแลนนะครับ อนุบาล แต่นี่ทำให้ดูเฉย ตั้งไว้แบบนี้นะครับ จนกว่าต้นกล้าจะแข็งแรง แล้วเราค่อยนำมาลงกล่อง เดี๋ยวผมจะสอนไปเรื่อยๆนะครับ จะทำคลิปไปเรื่อยๆ คอยติดตามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สแลนไม่ได้กางเยอะนะครับ ประมาณหนึ่งเมตร กางไว้แค่ให้มันตรงแค่ ตรงกลางแค่ถาดเราวางอยู่นะครับ สังเกตได้นะครับ การอนุบาลต้นกล้า โตไวครับ เดี๋ยวอีกสี่ห้าวันจะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ